ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปเมื่อวานตอนเย็นๆค่ำๆเราก็ได้ลงไอ้ชุดแต้มดับไปให้กับเพื่อนๆแล้ว มันก็ยังเหลือตั้ง 3 ตัวเลข เพราะว่า มัน เหลืออยู่ที่ 0 1 และ 2 ทีนี้เราจะมาตัดคัดให้มันเหลือน้อยลง กว่านี้ด้วยแต้มของเราทีนี้จากแต้มดับเราจะมาดูแต้มเด่นของเรากัน เอามาเพื่อที่จะเอามาตัดมาคัดอีกทีหนึ่งเพื่อเราจะเหลือชุด เดียวหรือ 2 ชุด 3 ชุดก็ว่ากันไปตาม ไอ้สูตรที่เรามีที่เราทำได้ ก่อนที่จะไปดูสูตรนั้นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สนับสนุนแต่ รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญ แนวทางทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆมาดูไอ้ชุดแต้มดับของเราไปมาดูชุดแต้มเด่นของเราทีนี้เพื่อที่จะมาตัดมาคัดก็คือเราจะทำตั้งแต่ชุดที่เราทำเลยนะครับก็คือไอ้199 606 94ก็คือชุดนี้เพื่อที่จะมาตัด ว่ามันจะมาชนกี่ตัวมาชนอะไรยังไงเราก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่าแต่ละงวดแน่นอนมันต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ ไอ้ <coughs> ชุดแต้มของเรานั้นก็คือ6 4 0ได้9ก็เดินแต้มไปเลยนะครับ9 0 1 2 3 4มาเปรียบเทียบดูเดี๋ยว เราเขียนดูก่อนนะครับเขียนแต้มลงไปมันจะได้เพื่อความรวดเร็วสำหรับเพื่อนๆจะได้มาอธิบายทีละขั้นตอนจะได้เข้าใจกันนะครับเพื่อนๆว่า วิธีการตัดวิธีการคัดมันเป็นแบบไหนและก็สูตรการคำนวณมันเป็นยังไง เดี๋ยว เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวผมเขียนลงไปก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้เพื่อที่จะ ให้เพื่อความรวดเร็วให้กับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเซ็งมานั่งอธิบาย อะไรยุ่งยากกว่าจะเสร็จใช้เวลาตั้งนานอะไรทำนองนี้ แล้วก็ ชุดที่3ได้ที่9 0 1 2 3 4ในชุดนี้ 2 3 4 5 6 7 9 0 1 2 3 4 2 3 4 5 6 7 สูตรของเราค่อนข้างที่จะรัดกุมนะครับช่วงนี้เอาความชัวร์ไว้ก่อน ยังไงก็ทนดูก่อนนะครับเพื่อน 0 1 2 3 4 5 จะได้คิดเป็นคำนวณเป็นนะครับ ก็คือ 6 7 8 9 0 1 ก็คือมาอธิบายกันก็คือชุดแต้มของเรา ชุดแรก ก็จะมาชนกันอยู่ที่เห็นไหมครับ ไอชุดนี้จะมาชน มาคัดดู มันจะชนกันอยู่ที่ 04 มันก็สอดคล้องกับสูตรของเราที่เรามี ก็คือ 04 ชุดนี้ ตัวที่เข้านั้นก็คือเลข 0 มาดูชุดที่ 2 เหลือดับก็คือ 4 5 6 ของเรา 4 5 และ 6 เข้าที่ 4 ก็คือเข้าชุดนี้ อย่างน้อยมันก็ตัดออกไปหลายชุดไม่ต้องกลัวเพื่อนๆงวดต่อไป เหลือดับที่ 0 และ 5 อันนี้ ชนที่ 0 ตัวเดียวอย่างนี้ก็ค่อยโล่งหน่อยนะครับเพื่อน สบายหน่อยจับได้ไอ้ชุดน้อยตัว ต่อไป ชนกันอยู่ที่ 3 5 7 ก็คือ 3 5 7 เพราะว่ามัน 1 3 5 7 9 ตัวที่ออกก็คือแต้ม 5 ก็คือชุดนี้ ต่อไป 1 2 3 4 ก็คือชน หมด 1 2 3 4 ถ้าเกิดชนเยอะๆอย่างนี้ก็โอ้โหไม่ไหวนะครับเพื่อน คัดยาก อุตส่าห์หาสูตรดับตั้ง10สูตรมาเจอมาคัดกับสูตรเด่นของเรา ต่อไปงวดที่ออก งวดต่อไปงวด38นะ อันนี้4 7 8 อันนี้ 4 และ 7 มาเข้าที่เลข 7 ชุดนี้ ทีนี้ 1 1 3 4 5 8 1 3 4 5โอ้อันนี้ก็ชนมาตั้ง4ตัวงวดนี้ ออกเข้าที่เลข3 <coughs> ก็คือเลข3ก็คือชุดนี้ ต่อไป 2 4 2 4 6 7 ก็มาชนกันอยู่ที่ 6 และ 7 ตัวที่เข้าก็คือเลข 6 ชุดนี้ เห็นไหมครับมันก็ บางทีก็ชนมาทั้ง4ตัว2ตัว4ตัว3ตัว1ตัว3ตัว2ตัวมันก็ไม่แน่นอนอย่างที่พูดไป ทีนี้มาดูวิธีการคำนวณ <coughs> ก็ง่ายๆสไตล์ช่องเรานะครับเพื่อนๆสูตรยากเราไม่คำนวณให้เพื่อนๆดูอยู่แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะทำไม่เป็นกัน ยุ่งยาก ก็คือเราจะใช้ หลัก หน่วย 10ล่าง หน่วยล่าง ก็เป็น 9 5 เป็น4บวก1เป็น5ก็เดินแต้มไป 5 6 7 8 9 0 มาดูว่า 6 7 8 9 0 มาคัดดูทีนี้ มาคัดดูกับชุดนี้ มันก็จะเหลืออยู่ที่ แต้ม0แต้มเดียวก็คือ แต้มนี้ แต้ม0ทีนี้จะมาจับกับชุดไหนในเมื่อเราก็ได้แต้มมาแล้ว เราจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรเป็นเด่นเป็นตัวเด่นล่างนะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้ เพื่อที่จะมาจับกับชุดแต้มที่เราได้ทีนี้เราได้แต้มแล้วเรายังขาดตัวเด่น อยู่ว่าจะประกบกับชุดไหน เราก็ทำให้ดูเลยนะครับทีนี้ก็คือ ไอ้ ตำแหน่ง หลักแสน 10 หน่วยบวกด้วย8มันจะได้ตัวเด่นอยู่ที่ 8 2 9 0 9 เป็น 0 เป็น 2 3 4 2 3 และ 4 <coughs> ถ้าเกิดเราจับวินกัน มันจะได้อยู่ที่ 6 7 8 9 9 ชุดด้วย แล้วก็เอาเป็น2อะไรได้0ก็2 8 3อะไรได้0ก็3 7 4อะไรได้0ก็4 6ถ้าเกิดเราจับวินกันนะครับก็คือเข้าที่3เป็นชุดนี้เข้าที่เลข3วินกัน อันนี้เราจะไม่วินให้ดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปวินงวดที่เราจะใช้เลยดีกว่า บวก8เท่ากับ 0 8 6 ได้4 5 6 4 5 6 อันนี้เข้าที่เลข5ออก59อันนี้ บวก8เท่ากับ901 901 9ที่เลข0 9อะไรได้0 9 1 0อะไรได้0ก็0 0 1อะไรได้0ก็1 9ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่ามันชนตัวเดียวมันก็ง่ายหน่อย ดูมาต่อไป2 3 4 2 3 4 ตัวที่เข้าก็เข้า2ตัวเลย2และ3ตัวต่อไป8 9 0ก็2 8บวก2ก็เป็น0อยู่แล้วก็5เป็น8 8 9 0ตัวที่เข้าก็คือเลข8ต่อไป ได้0 1 2แล้วงวดต่อไป เข้าที่เลข1ก่อน1อะไรได้7ก็1 6แหละครับเพื่อนๆ8อะไรได้1ก็8 3นะตอนมองเนี้ย เดี๋ยวมาดูสูตรที่เราจะใช้ดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลามากมายเพื่อนๆ วันนี้8 9ได้1 2 3 1 2และ3เข้า2ตัว วันนี้ <coughs> ตำแหน่ง บวก8นะ ได้1ได้2ได้3 <coughs> ออกที่5 1ก็คือเข้าที่เลข1 <coughs> มาดูวันนี้ทีนี้ ดูวันนี้กันก็คือตำแหน่งนี้แหละครับเพื่อนหลักแสน บวกด้วย 8 ก็ได้เท่ากับ 8 9 4 บวก 7 ได้ 1 1 2 3 ดังนั้น ได้ที่ 1 2 3 เราจะมาประกบด้วยแต้มของเราก็คือแต้มเดียวที่เราได้ ก็คือแต้ม0นะครับเพื่อน มันก็มีแค่3คู่ชุด 3 คู่ชุดเอง ที่ว่าคัดด้วยแต้มของเรา ถ้าเกิดว่า 1 อะไรได้ 0 ก็ 1 9 1 9 2 อะไรได้ 0 2 8 3 อะไรก็ 3 7 3 คู่ชุดนะครับเพื่อน ก็ได้3คู่ชุดนี้ก็มากับชุด ที่ว่า เราเน้นไป คลิปเมื่อคืนนี้ก็จะมี ทุกตัวแล้วครับเพื่อนแต่ว่ามันจะเหลืออยู่แค่3ตัวก็คือ แต้ม0ก็คือ7 3 3 7 8 2 2 8 1 9 9 1 3 ชุด จาก6ชุดก็กลายมาเป็น3ชุด ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้ไอ้ เพื่อนๆเขาขอไอ้ลาวพัฒนามาผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ คำนวณให้ดูนะครับชุดลาวพัฒนาเอาแบบเน้นๆ เต็มๆไปดูเป็นงวดแรกก่อนเดี๋ยวผมลงให้ดูในคลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆชาวที่ว่า เล่นลาวพัฒนากันเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาชุด แต้มมาให้ดู ก็คือชุดแต้มได้5 6 7 8 9แล้วก็มาตัดกับชุดดับของเราก็จะเหลือแต้มเดียวก็คือแต้ม0เป็นแต้มดินสำหรับไอ้ แต้มล่างของเราเป็นชุดวัดใจของเรากันไปถ้าเกิดว่าจะให้เน้นพูดตามหลักจริงๆผม3ชุดนี้ผมก็ชอบ ไอ้ทุกชุดนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เน้นจริงๆผมคิดว่า38นี่ก็สวยนะไอ้37นี่ สวยชุดนี้ ชุด19ก็สวยยังไงก็3ชุดนี้แหละไม่มากหรอกกลับตัวเองกลับตัวเอาด้วยก็ ยังไงก็พิจารณาดูเอา3ชุดนี้แหละที่ผมจะเป็นชุดสรุปของผมเพราะว่าล่างเราก็เต็มที่ทำได้แล้วแล้วทีนี้เราจะค่อยมาลุยบนกันต่อเพราะว่าบนก็ยังเหลือชุด2ตัว แล้วก็ชุด3ตัวของเราอีกได้แต่ตัวนี้มาก็ <coughs> มันก็เหลือหลายชุดอยู่นะครับเพื่อน เราจะเน้นให้มันเหลือน้อยชุดเหมือนเลขล่างของเรา ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใจลาวพัฒนาเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ